คำสอนเกี่ยวกับคนดี ตอนที่ 14 ความดีนั้นเกิดจากกรรมหรือการงานที่ดี ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ความว่าคนเป็นคนดีเพราะกรรม คนเป็นคนถ่อยก็เพราะกรรม ฉะนั้นเมื่อละเลิกกรรมที่ชั่วผิด ทำกรรมที่ดีที่ชอบ ก็ได้เป็นคนดีแล้ว แต่คนที่ทำกรรมที่ชั่วที่ผิด แม้จะได้รับบัญญัติหรือแต่งตั้งว่าดีอย่างไร ก็หาชื่อว่าเป็นคนดีไม่ ผู้ที่รู้และค้านเป็นคนแรกก็คือตนนั่นเอง เว้นไว้แต่จะมีตาใจบอดไปเสียแล้ว ด้วยความหลงตนไปอย่างยิ่งนั่นแหละ จึงจะไม่รู้